คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะใครเข้ามาดูแล้วแชร์ให้ต้อมด้วยนะ เพื่อนๆคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของต้อมค่ะต้อมลงแนวทางหวยฮานอยทุกวันนะคะลาวสตาร์ฮานอยมีหวย ลาวพัฒนานะคะหวยมาเลหวยหุ้นหวยรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆแล้วก็คลิปเด่นคนดังค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครเลยนะคะเพื่อนๆคะเรามาดูแนวทาง หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเลขเด่นจะมีอะไรกันบ้างนะคะเลขเด่นจะมีเลขแปดค่ะ กับเลขหนึ่งนะคะ เลขแปดก็จะมีแปดศูนย์ค่ะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะเลขหนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขสามค่ะ มีสามศูนย์ สามสอง สามสี่นะคะแล้วก็สามเก้าค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะวิ่งเลขแปดค่ะรูดเลขหนึ่งเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะเพื่อนๆต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินทองไหลมาเทมานะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย